เวอร์ชั่นใหม่ใหญ่จนคนเหลือเท่ามด พิพิธภัณฑ์ตระกูลไฮโซกรณ์ ซ่อนหมื่นล้านไว้จุดไหน ใช้คำว่ารวยได้ฟุ่มเฟือยที่สุดในไทย กรณ์ ณรงค์เดช เกิดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2521 เป็นลูกชายคนเล็กของดร.เกษม และคุณหญิงพรทิพย์ ณรงค์เดช หลังจากเรียนจบแล้วออกมาทำงานธนาคารได้สักพัก จึงรู้ว่าไม่ใช่งานที่ตนเองถนัด เขาจึงตัดสินใจเรียนต่อด้านบริหารธุรกิจสาขาการตลาดที่ประเทศอังกฤษ เมื่อเรียนจบแล้วก็เดินทางกลับมายังประเทศไทย เพื่อสานต่อธุรกิจของที่บ้าน ซึ่งมีบริษัทในเครือกว่า 40 บริษัท หนุ่มไฮโซอย่างกรณ์ ณรงค์เดช เริ่มต้นดูแลธุรกิจจากการเข้าไปเรียนรู้และบริหารงานด้านอสังหาริมทรัพย์อยู่ 5 ปี พอธุรกิจนี้เข้าที่ก็กระโดดมาดูแลธุรกิจในวงการบันเทิง นั่นคือเวที KPN Award หรือการประกวดร้องเพลงสยามกลการ ซึ่งครอบครัวของเขาเป็นผู้ก่อตั้ง แถมยังสร้างนักร้องดังมาแล้วหลายคน ทั้งอรวีสัจจานนท์ เบิร์ดธงชัย ศิริพรอยู่ยอด และปนัดดาเรืองวุฒิเป็นต้น จากการเข้ามาดูแลเวทีประกวดร้องเพลงนั่นเอง จึงทำให้หนุ่มกรณ์กลายเป็นที่สนใจของประชาชนทั่วไปมากขึ้น เพราะหลายคนไม่คาดคิดว่าผู้บริหารหนุ่มหน้าใหม่ไฟแรงจะทั้งเก่งและมีความสามารถรอบด้าน จนทำให้รายการประกวดนี้กลับมายิ่งใหญ่และเป็นที่จดจำอีกครั้งได้ ปัจจุบันแม้จะงดการประกวดร้องเพลงเวที KPN ไปชั่วคราว แต่กรณ์ ณรงค์เดชก็ยังคงมุ่งมั่นดูแลธุรกิจอื่นๆของครอบครัวอีกหลายอย่าง ทั้งธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ที่เคยทำมาก่อน ธุรกิจโรงเรียนสอนดนตรี ธุรกิจร้านอาหาร รวมถึงธุรกิจจำหน่ายนาฬิกานำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ที่เขาชื่นชอบนั่นเอง และล่าสุดไฮโซกรณ์ได้ทำคลิปพาทัวร์พิพิธภัณฑ์ต้นตระกูล ชมรถญี่ปุ่นรุ่นคลาสสิก และของสะสมคุณตาคุณยาย เผยแพร่ผ่านช่อง YouTube ลีตากร โดยไฮโซกรได้พาทัวร์พิพิธภัณฑ์ต้นตระกูลของผม เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักประวัติและความเป็นมาของธุรกิจในครอบครัวเขามากยิ่งขึ้น บอกเลยค่ะว่าสวยและอลังการทุกซอกทุกมุม ใครเห็นเป็นต้องว้าว สวยคลาสสิก จะปังสมกับเป็นตระกูลหมื่นล้านขนาดไหนไปชมกันจ้า